มาต่อจ้ะพี่น้อง EP 2 จากอันที่แล้วเมื่อวานนี้เด้อจ้ะเด้อย่างออกมาจากเสานั่นกะจะมาเห็นกำแพงนี่จ้ะ กำแพงนี่เพิ่นว่ามีอายุประมาณ 200-300 ปีมั้งจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ นั่นก็เจ้ากรรมนายเวรจ้ะ กำลังปรึกษากันว่าสิพากันปีนจั่งใด ความดื้อ เพิ่นล่ะค่ะ อีแม่ก็เบิดเทะเลอเบิ่งแต่ฟ้า เบิ่งแต่กำแพงนั่นล่ะจ้ะ เป็นคนมักคนละแบบจ้ะ ผัวลูกมักโดดมักเต้น แม่ก็มักถ่ายของแม่ก็ตามภาษาของแม่ไปเรื่อยๆ นั่น มาฟังพากันกระโดดอีกแล้วนะ มันงามเด้พี่น้อง มันคุ้มค่าในการปีนขึ้นไปอยู่แม่ว่า จ้า มันเป็นสถานที่ที่ว่าคนเพิ่นเฮ็ดเก็บไว้ให้คนขึ้นไปชมวิวจั่งซี้นะจ้า ทางหลังก็สิเป็น Old John Tower ข้างหลังกำแพงนี่จ้ะ ข้างหลังกำแพงนี่แหละสิเป็น Old John Tower เดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่นี่สิพาปีนขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อ ก็สิสั่นคูลูคีรีแน่ แต่ว่าเรื่องปีนป่ายยกให้แม่ มักหลาย ปีนป่ายลืมอายุเนี่ย เห็นบ่ท้องฟ้านะ นี่ล่ะ ขึ้นมาหม่องนี้ก็มักจั่งซี้ มักท้องฟ้านี่ล่ะ แม่สิพาปีนไปหม่องนี้เด้อนี่ นี่ ปีนขึ้นไปหม่องนี้ล่ะ มันคุ้มค่าในการปีนเด้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เสากุรูเกเด หินคุรูคีรี มักหลายพี่น้อง โอ้ย ลากสังขารอันแก่ชราขึ้นไปนางนี้เอ๋ย เพิ่นว่า เบิ่งดูล่ะ จักแม่เป็นคนที่มักในความงามแบบนี้ อีหลี เป็นคนที่เห็นสิ่งของแบบเนี้ย สิ่งแบบเห็นบ่ดอกไม้จั่งซี้ สำหรับแม่แล้ว งาม งาม คันมองให้เป็นศิลป์ มันก็เป็นศิลป์พี่น้อง อีหลี ทุกอย่างมันก็อยู่ในใจเฮานี่แหละเนาะ เฮ็ดให้มองให้สวยงาม ทุกอย่างรอบข้างก็สิสวยงามไปหมด มองให้ดี ทุกอย่างรอบข้างก็ดีไปหมด นั่นเขาปีนขึ้นมาแล้ว บัดนี้เบิ่งแนมลงไปข้างล่างบัดนี้ ชันปานหยังเห็นบ่ เพิ่นอยากสิโม้ว่าเพิ่นปีนขึ้นได้หั้นนะ เรื่องของเรื่อง มันงามอีหลีพี่น้อง ยอมรับว่างาม งาม เห็นบ่วิว เห็นบ่ เนี่ยก็ป้อม Old John Tower ป้อมยามลุงจอนนั่นแหละ ก็สิบ่กล้าถ่ายเข้าไปได้เลย เข้าไปในหลายเด้อพี่น้อง ย้านมันถืกคนเพิ่น บางคนเพิ่นก็บ่มักจั่งซี้นะ ก็ละบ่ค่อยสิกล้าปานใด นี่ก็ขาลงค่ะพี่น้อง ขาลง เขาถิ่มแม่ แม่มัวแต่ขึ้นปีนไปถ่ายวิว ลูกกับผัวหนี ย่างหนีเฮาลงไปพุ้น นี่ขาลงก็ย่างลงไปก็ไปอีกประมาณจักกิโลกว่าๆ น่ะจ้ะ ย่างกว่าสิไปถึงที่หม่องจอดรถ หม่องนี้คันถ่ายออก